ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ ชาวแก๊ง Free Fire นะครับ วันนี้ผมจะมาขึ้น rank ตอนนี้ผมอยู่แพลตินัม2แต้ม 2,336 ครับ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ผมเอาของแต่งไปก่อน เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ กระโดดร่มเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าเกมมาแล้วนะครับ ผมจะไปลงสีนะครับ ดูสิว่าตอนนี้ผมแรงจะขึ้นหรือเปล่า เพราะผมก็ไม่เล่นเก่งอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมว่าไปลงวิมาสกิดีกว่าครับ เมื่อกี้ดูเหมือนคนจะเยอะมากครับ ผมไปมีสิทธิ์ตายสูงสุดเลย โอ้ ถือว่าผมมีเหรียญเยอะมากเลยครับ ดูเหมือนผมจะเจอคนครับ ผมเปลี่ยนทิศทางการไปดีกว่า ผมจะได้ก่อ3แล้วครับ เดี๋ยวเราไปพีกันเลย ผมว่าพีคน่าจะมีคนเยอะอยู่นะ ว่าแล้ว แตกสอง เฮ้ยผมเจอคน แต่ผมเอาของแล้วผมรีบไปเลยดีกว่า เพื่อนผมเชิญมา ผมว่าผมต้องเปลี่ยนปืนที่ไม่ใช่ AK แล้ว มันใช้กระสุนเดียวกัน ผมไม่ชอบปืนที่ใช้กระสุนเดียวกันเลย โอ้ผมเจอเหรียญอีกแล้ว เดี๋ยวเราไปแลกหมวก3กันเลยแล้วกัน ดูเหมือนเดี๋ยวนี้จะมีคน ผมต้องซื้อไอวอลมาแล้ว ทำไมผมกดซื้อไม่ได้ ยังไงกดซื้อได้แล้ว ผมว่าผมซื้อลูกซองมาเอาตุนไว้ดีกว่า เอ้า โอ้โห ผมไม่ทันได้ดูคนเลยอะ เย่ผมแพ้3แล้ว เดี๋ยวผมจะเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ
Tay chân đâu hết rồi nào? Tay chân đâu hết rồi nào?
รอบนี้ผมจะเล่น safe มากกว่าเดิมผมจะเล่น safe มากกว่าเดิม ขออภัยเมื่อกี้พูดผิด เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ขึ้นเครื่องบินเลยดีกว่าไปกันเลย แล้วก็เข้าเกมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวครั้งนี้
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ผมลงไหนดี ไปลงจุดนี้แล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าจุดนี้มันชื่ออะไรว่าผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ยังไง เพราะว่าจุดมันอยู่ไกลเกินไปนะ โอ้ผมว่าแถวนี้คนเยอะแน่เลย เพราะว่าผมต้องฟาร์มของแล้ว แป๊บนึงครับ ผมขอกราบอภัยเมื่อกี้ด้วยนะครับ เมื่อกี้ย่าผมโทรมา ผมขอโทษทุกคนด้วยนะครับ มาเล่นกันต่อเลย ผมว่าจุดนี้ไม่ปลอดภัย คนมันเยอะมาก โอ้ กระเป๋าผมเต็ม ต้องรีบฟาร์มแล้ว ยังไงผมเจอกระเป๋าแล้ว เรามาเล่นกันต่อ ดูซิ ตานี้ผมจะได้ที่เท่าไหร่ ไงเจอคนเจอคน อยู่หลังผมผมต้องรีบวิ่งหนีแล้ว ผมก็ไม่มียาซะด้วย รีบแคมป์ด่วนเลย เอื้อ โอ้ ผมฆ่าใครไม่ได้เลย คลิปนี้ก็ขอจบตัวไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปขึ้นแรงอีกนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย